สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพบพ้อหนุ่มอ้วนที่แซ่บที่เก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอ้วน เมนูง่ายๆนะครับอยู่ต้มก๋วยจั๊บนะครับพี่น้องต้มก๋วยจั๊บอุบล ตีนไก่ที่เก่านะครับ หม้อยังไงได้มา เมนูเร่งด่วนของหนุ่มอ้วนนะครับ ฮ้อนๆเลยนะครับ คิดจะกินสดฮ้อนๆเลย ตีนไก่ไปเปื่อยเลยนะครับ มีตีนไก่กับเลือดนะครับพี่น้อง จะหาเนาะ <laughs> อยากสดร้อนๆนะครับมัน ต้มกินง่ายๆนะครับอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อ ง่ายเลยมา โอ้ ฮ้อนเลยโอ้น้ำซุปก็จะจัดการนะตัวนี้ พี่น้องมา เครื่องเขาก็จะมีนะครับ สิใส่ไข่ไก่บ่มีน้ำมันในไข่เป็ดสองหน่วย ขาดบ่ได้คือหมูยออุบลนะครับ นี่หมูยออุบล กับหมูสับ นี่ครับแค่นี้นะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ใส่เลยใส่ก่อนก็ได้ ใส่ไปนี้ก่อนเลยนะครับ น้ำเดือดได้ห้อนได้จังเลย ใส่ผักมันจะน้อยนะพี่น้อง เป็นผักบุ้ง ใส่ผักบุ้งน้ำนะครับ เอาเส้นใส่เลยนะครับโอ้สหลายคนพี่น้องเลย หมอง่ายนะครับ ต้มง่ายๆพี่น้อง ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ ไข่เป็ดนะครับ โอ้ เฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านพี่น้อง เมนูง่ายๆ เส้นเหนียวนุ่ม เป็นเส้นหน่อยนะครับ โอ้ เอาจะน้อยหาที่นะพี่น้องเอาออกเลยนะครับ หมูสับใส่ไปเลย อ้าวได้ที่แล้วล่ะพี่น้องเลยปิดแก๊สนะครับง่ายๆนะครับเนี่ย โอ้ย เป็นแสบขนาด นี่ ใส่ไปเลยนะครับ โอ้ยจานใหญ่ๆถ้วยใหญ่ๆคือเก่า โอ้ มีไข่เป็ดไปด้วยพี่น้อง โอ้ย แตกเนาะ นี่ไข่เป็ด ง่ายๆ นะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ เร่งด่วน ใส่น้ำทีละหลายหน่อยจักหน่อย โอ้ย ปรุงแล้วบัดนี้ครับ บ่อนจะปรุง ใส่หอมมาหอมหอมลงไป เพราะว่าหมูสับหนุ่มบ่อนใส่ไว้ข้างล่างกับหมูยอนะครับ พริกเผา พริกเผาสาวกระแตเด็ด โอ้ ใส่หอมไม่ห่วยเลย หอมเจียวนะครับ หอมเจียว หอมเจียวเพิ่มความหอมเข้าไปนะครับ เพิ่มความหอมเข้าไป น้ำส้ม น้ำส้ม หนุ่มอ้วนมักเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ พริกไทย ใส่พริกไทยลงไป มันหอมนะครับ โอ้ น้ำตาลนะครับ น้ำตาล 2 ช้อนครึ่ง น้ำปลา ปลาด้วยครับพี่น้อง ปลา นี่ จะแล้วมั้งนะครับ เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ สีสันจะน่ากินบ่เด้อหมด โอ้ น่ากินขนาดเลยครับเนี่ย เส้นเหนียวนุ่ม เบิ่งเส้น เบิ่งเส้นพี่น้อง เบิ่งเส้น โอ้ เดี๋ยวคนพริกให้แตกก่อนนะครับ ให้ไข่เป็ด แค่นี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องนี่ มา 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 พี่น้องมา แซ่บๆ นำกันนะ ชิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มาพี่น้อง ไปแซ่บๆ กับหนุ่มอ้วนครับ โอ้ แซ่บหลายนะครับ แซ่บกับหนุ่มอ้วนเด้อพี่น้อง โอ้ เส้นแบบเหนียวนุ่มเลยพุ่นนะ มา ถ้วยใหญ่คือเก่า มาแซ่บๆ นำกันครับ โอ้ คักคือเก่าเด้อพี่น้อง ไข่เยิ้มๆ เลย ไข่เป็ด โอ้ย เป็นไง จวดเลย เมนูง่ายๆ มาเนี่ย ผู้ใดมักรสชาติใดก็ปรุงเอาเนาะพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มอ้วนมักเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ เบิ่งเส้น ไอทวนๆ เลยความฮ้อน เมื่อวานลงทุ่งนาพี่น้องเอ้ย แล่นๆ ได้หอบสาดแล่น <laughs> ฝนยำ วันนี้กินอยู่บ้าน ฝนตกมาแบบแฮงเลย ที่แรกลงไปก็ยังใสขนาดท้องฟ้า ฮ้อนครับ โอ้ เข้มข้นเด้อพี่น้อง หนุ่มอ้วนต้ม ตีนไก่ เมนูเลือกไง ช่วงนี้พี่น้องสิว่าหนุ่มอ้วนคือจัดเส้นดูแท้นะครับ เป็นเมนูที่กินบ่เบื่อนะครับพี่น้อง เมนูง่ายๆ นะครับตัวนี้ ครับ คักตัวละพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนะ เมนูเรียกเหงื่อได้เด้อพี่น้องตัวนี้ กินก๋วยจั๊บมาได้ <laughs> เหงื่อแตกแล้วนะพี่น้อง โอ้ คักเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง อยากมันเลยพี่น้อง เต็มเลย เครื่องอยู่ข้างหลัง คักครับพี่น้องเอ้ย สำเร็จพี่น้อง คักคือเก่า เหงื่อแตกเลยพี่น้อง ขออนุญาตเช็ดเหงื่อก่อน <laughs> อู้ คักหลายนะครับ เมนูง่ายๆ อู้ พริกเผาเนี่ยสุดยอดเลย ในการเลยนะครับ เอา แซ่บคือเก่าพี่น้อง ต้มก๋วยจั๊บซดกินฮ้อนๆ นะครับ เมนูง่ายๆ ต้มกินง่ายๆ นะครับ อยู่บ้าน เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ นั่งกินอยู่เทิงบ้านพี่น้องมื้อนี้ หนุ่มอ้วนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ หนุ่มอ้วนกินบ่คล่องบ่งาม หรือว่าผิดพลาดประการใด หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนอีแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮาเฮ็ดอิหยังหรือว่ากินหยังนะครับ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากพี่น้องเฮานะครับ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนอีแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนอีแซ่บก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของหนุ่มอ้วน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อครับ กราบสวัสดีครับ